สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเซลน็อตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะนำรถ Mitsubishi Attrage นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไปส่งให้กับลูกค้าจังหวัดอ่าที่สมุทรปราการนะครับ จะนำรถ Attrage ไปส่งให้กับลูกค้าที่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวไปชมรถกันครับ นี่ ลูกค้าอยากได้แม็กใหม่ก็จัดให้ให้นะครับวันนี้สำหรับ Attrage ของเรานะครับ ก็ บริการส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ลูกค้าท่านท่านใดสนใจนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งรถกันเลยครับ ไปกันเลย
แค่เซลไปหน่อยก็ไม่ได้ตั้งใจบางก็วิ่งบางก็ drink กันไปเจอใครมาคุยแล้วก็ make friend ไปแท็กกันกระจายก็ไม่รู้ friend ใครโทษทีนะใจกับเธอมีแบบเบลอข้างในแอบมีอาการแบบคนทั่วไป Hey ยังใจยังใช่ ถูกใจเห็นเธอลงต้องกดไลค์รู้ไหมว่าเธอคนนี้ไม่เหมือนใครใครหวั่นไหวเพราะเธอจนได้ถูกใจ You make me feel alright ก็แล้วแต่เธอจะคิดยังไงยังไงวันนี้แค่มี
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ปั๊มเอสโซแล้วนะครับ ก็รอลูกค้าที่ปั๊มเอสโซนะครับ เพราะว่านัดลูกค้าที่ปั๊มเอสโซ ลูกค้าอยู่แค่หลังปั๊มเองครับ ตอนนี้ลงรถแล้วนะครับ รอแค่ลูกค้ามารับรถนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าลูกค้าจะประทับใจขนาดไหนนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เราลูกค้ามารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ถามความประทับใจของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าชอบรถคันนี้ไหมแล้วก็ ทำอาชีพอะไรครับเดี๋ยวเราไปสอบถามกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทนะครับ เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่เลยค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ ไปดูรถถึงหน้าร้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำสัญญาภายในวันเดียวนะครับ อนุมัติแล้วก็มารับรถเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทั้งสองคนมากนะครับ ก็ ขอให้กิจการรุ่งเรือง แล้วก็
ค่ะ
เฮงๆปังๆนะครับขับขี่ปลอดภัยครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ